สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดประสบการณ์กรดไหลย้อน ที่ผมคิดว่าผมรักษาหายโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับผม โอเค ผมเป็นโรคกรดไหลย้อนมาประมาณหนึ่งปีแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ทราบเลยว่ามันคือโรคกรดไหลย้อน คือผมจะมีอาการแสบๆตรงหน้าอกนะครับ แต่ผมนึกว่าอาการอาการแสบตรงหน้าอกเนี่ย ผมนึกว่าเป็นเพราะผมอ้วน คือนึกว่าอ้วนมันก็เลยแบบอึดอัดก็เลยแสบ คือตอนแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้บอกใครไม่ได้ปรึกษาใคร ก็เลยนึกว่าเป็นปกติของคนกินเยอะหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ ปล่อยทิ้งงั้นมาตลอดเลย จนกรดไหลย้อนเนี่ย ขึ้นมาที่คอผม คือผมเป็นกรดไหลย้อนแบบจนขึ้นคอเลยนะ แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีก้อนมีอะไรสักอย่างในคอครับ กินข้าวลำบาก กลืนน้ำลายยังลำบากเลย ก็เลยไปหาหมอเลย แต่พอไปหาหมอนะ หมอบอกว่าเป็นหวัดหรือเปล่า หมอว่าคอแดง หมอก็เลยให้ยาละลายเสมหะมา ซึ่งกินกินหมดก็ก็ไม่หายไม่ช่วยอะไร ผมก็เลยไปหาหมอคอโดยตรงเลย หมอเขาก็บอกว่าเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่า หมอก็ได้บอกพฤติกรรมที่น่าจะเป็นกรดไหลย้อน สรุปผมเข้าข่ายพฤติกรรมนั้นหมดเลย ก็คือผมกินข้าวเสร็จ ผมนอนเลย คือออฟฟิศผมเนี่ยมันมีที่นอนนะ มันมีที่นอนให้คนนอนได้ ผมกินข้าวเสร็จ ผมก็นอนเลย อืม แล้วก็มื้อเย็น คือเขาว่ากรดไหลย้อนเนี่ย อาหารต่อมื้ออ่ะไม่ต้องกินเยอะมาก แต่ผมมากินเยอะมาก คือผมกินส่วนใหญ่ผมเบิ้ลสองจานเลย เขาว่านั่นเขาว่านั่นแหละเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นให้ทำให้กรดไหลย้อน แต่ว่าหลักๆเลยนะ ที่ผมคิดว่าผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย เพราะว่าผมกินกินเสร็จ แล้วก็นอนทันทีเลย อืม การแก้กรดไหลย้อนสำหรับผมนะ ง่ายๆเลยก็คือ เปลี่ยนพฤติกรรม พอเปลี่ยนพฤติกรรมปุ๊บ อาการผมดีขึ้นเลยนะ ดีขึ้น แต่ว่าก่อนจะดีขึ้นน่ะ ก็ประมาณสองเดือนนะ ที่แบบอาการกลืนน้ำลาย แล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามีก้อนที่คอแล้ว คือมีอาการที่คอเนี่ย หมอบอกว่าคล้ายกับกรดมันขึ้นคอทำให้เรารู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ที่คอประมาณนี้ครับผม แต่อย่างที่ผมบอกไปเลยสำหรับผมแล้วการรักษากรดไหลย้อนเนี่ย คือเปลี่ยนพฤติกรรม พอผมกินข้าวเสร็จ ผมก็ไม่กล้านอนละ คือกินข้าวเสร็จผมก็นั่ง นั่งเฉยๆอ่ะ นั่ง นั่งเล่นคอม นั่งเล่นมือถือ คือเมื่อก่อนอ่ะ นอนเลย นอนเล่นมือถือเลย กินข้าวเสร็จ มื้อเย็นกลับมาบ้าน กินข้าวเสร็จก็นอนโซฟาเล่น เล่นมือถือเลย แต่ตอนเนี้ยผมไม่กล้านอนละ และหมอก็บอกว่า อย่างต่ำอ่ะ สามชั่วโมงนะ กินข้าวเสร็จ สามชั่วโมงถึงจะนอนได้ ทำท่านอนได้ ผมก็บอกคุณหมอว่า เฮ้ย คุณหมอ สองชั่วโมงไม่ได้หรอ หมอบอกว่าอย่าเลย ต้อง สามชั่วโมงเท่านั้น ถึงจะป้องกันโรคนี้ได้ แล้วก็ทำให้โรคเนี่ยฟื้นฟูดีขึ้น อืม ตอนนี้ก็เลยรู้เลยว่า สามชั่วโมงเท่านั้นนะ กินข้าวเสร็จ สามชั่วโมง ถึงจะโน้มตัวนอนได้ และมื้อเย็นเนี่ย ผมก็ไม่กินเยอะละ ผมกินแค่แบบ จานเดียวอะ จานเดียวน้อยๆ อืม แล้วก็เลิก เลิกนอนทันที แค่นี้อาการกรดไหลย้อนผมอะ มันก็ดีขึ้นเลย และผมคิดว่ามันก็ใกล้หายแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อาการแสบหน้าอก มัน มันไม่ค่อยมีแล้ว มันไม่ค่อยกำเริบแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าก้อนที่คอผมที่รู้สึก ที่ ที่รู้สึกว่าเหมือนมีก้อนที่คอเนี่ย ก็เหมือนไม่มีแล้วอ่ะ อืม แต่ก่อนหน้านี้ก็รับยามาเยอะนะ ซึ่งยาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับผม อ่ะ ได้ยานี่มา มิลาซิด มิลาซิดเนี่ยเป็นลดกรดในกระเพาะครับ แล้วก็ได้นี้มา กาวิสคอน กาวิสคอน หัน หันด้านนี้นะ ไม่อยากเห็นชื่อผม กาวิสคอนเนี่ยได้ ได้มา แต่ผมบอกเลยว่าไอ้ ไอ้ยาพวกเนี้ยมันเป็น ปลายเหตุ รักษาปลายเหตุ มันทำให้เรา รู้สึกดีขึ้น แต่ว่า มันไม่ได้ทำให้หายจากกรดไหลย้อนหายขาดนะครับผม อ่ะ จะพูดซ้ำอีกแล้วนะ การรักษากรดไหลย้อน การเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะดีที่สุด รับรองครับ หายแน่นอน แต่คุณหมอก็ทักนะว่า เลิกกินเป๊ปซี่ เลิกกินเป๊ปซี่ เลิกกินโค้กเลย จริงๆแล้วผมว่ามันก็ทำไม่ได้อะแต่ผมคิดว่าเราให้กรดไหลย้อนหายสนิทก่อน ค่อยกลับมากินโค้ก อืม ชากาแฟด้วย หมอพูดอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่หมอพูดเลยนะ งดชากาแฟโค้ก มันก็ยากอะแต่ว่าผมก็ต้องงดจริงๆนะ เพราะว่าผมอยากให้มันหายไง นี่ผมก็ขาดกาแฟมาประมาณ สองเดือนอะ อืม สองเดือนแล้วไม่ได้กินชาหรือกาแฟเลย ลิปตัน ชาลิปตันก็ไม่กิน แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่ากรดไหลย้อนเนี่ย ผมก็ไปอ่าน อ่านมานะ อันนี้คืออ่านมา อ่านในเน็ตมา บางคนน่ะถึงขั้นต้องผ่าตัดเลย ผมคิดว่ากรดไหลย้อนบางคนน่ะ อาการคนเรามันไม่เท่ากัน ผมก็เลยคิดว่า ไปหาหมอดีกว่า ไปหาหมอเพื่อวินิจฉัยโรคที่แท้จริงดีกว่าครับ ถ้าคุณ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว กินยาแล้ว ภายในสองเดือนเนี่ยอาการไม่ดีขึ้น ลองไปหาหมอให้ตรวจ ลึกๆอีกครั้งหนึ่ง อืม ดูว่าอาการรุนแรงไหม ถ้าไม่รุนแรงก็ลองฟังหมอครับว่าควรจะผ่าตัดดีไหม แต่ผมคิดว่าไอการผ่าตัดเนี่ย ควรเป็นตัวเลือกสุดท้ายดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็นั่นแหละครับผมประสบการณ์รักษา กรดไหลย้อนโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมของผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอะไรหน่อยนะครับผม สำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วใช้ประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมเนี่ยเบิกยามิลาซิดได้ แต่ว่ากาวิสคอนเนี่ยประกันสังคมจะเบิกไม่ได้นะครับผม แต่ว่าใครมีประกันอย่างอื่นที่ครอบคลุมก็สามารถเบิกได้นะ แต่ว่ายังไงก็ตาม การเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการรักษาที่ดีที่สุดครับ